สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ บ่าวดำมากับแม่นกคือเก่าครับ มื้อนี้สองคนพาพี่น้องมากินอาหารอีสานบ้านๆ แซ่บๆ ครับ
แมงวันมานำผักขา
เมนูหม้อสีเกี่ยวข้าว เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางหลัง ถุงทองครับ ข้าวเหลือง เมนูอันแกงหน่อไม้ใส่ผักขามื้อนี้ โอ้ย ชาวแมงวันก็มักๆ ครับ หอมแฮงแล้วอะ <laughs> หอมผักขา ผักสุภาพ แซ่บๆ หน่อไม้เป็นดวงครับ เบิ่ง แกงใส่อันเห็ดเฟืองแหน่ หมากบวบนำครับ อันแม่นกบ่ต้องเป่าเด้อ เพราะมันเย็นแล้ว
กินเลยพ่อดำนะ
เห็ดเฟืองครับ
ให้พ่อดำกินหลายกว่าโลดมื้อนี้นะ
แกมหมากถั่วพูครับ
จำเบะ จำเบะเด้อ คือแซ่บแฮงฮะ
มะเขือลายครับ มาแกม หน่อไม้ยามนี้เนาะ มันเป็นแหนงครับ หมากถั่ว อยากแกงนะเนาะ อยากเป็นเส้น
แซ่บอยู่พ่อดำ
เป่าในเด้อ มันฮ้อน เบิ่ง ทางบ้านคือหอมดีแท้ ผักขายามนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องว่า ปีนั้นเนาะแม่นกเนาะ ขึ้นไปแกงอยู่เทิงภูเนาะ ใส่ผักขานี่แหละ ปุ้ม
แมงวันไปนำเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาตามผักขาเฮาเนาะ
ถ้าแม่นกบ่ปอกเจ้าว่าคักเนาะ เห็ดเฮานะ
คักคือเก่าหั่นแหละ
เข้ากันครับ หวาน
หวานบ่คะ แมงวันนะมึงไง ตอมหัวตอมหาง
<laughs> จักมาจะใส่ มานำผักขา แกงอยู่พี่ หอมฮอดพู้นแล้วผักขานะ แต่อันซ่อนดวงหน่อไม้เพิ่นว่า สูตรสด ยังยาวกว่าบวงครับ ขออนุญาตยุบ ลูกโดด
แซ่บบ่ครับ
อาหารอีสานบ้านเฮามันต้องแซ่บครับ กินพวมฮ้อน ฟ้อนพวมเมาเพิ่นว่า ลองเบิ่ง
หน่อไม้ไร่เนาะ
แหนงหน่อไม้ไร่
แหนงนี่แซ่บสุดเลยพี่น้อง
แหนงหน่อไม้ไร่ปลายปีครับ กับน้ำมันก็แซ่บครับ
เดี๋ยวนี้มันเริ่มเป็นอันนั้นแล้วเนาะ หน่อไม้นะ เริ่มจะแข็งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น พี่น้องบางคนเพิ่นก็เฮ็ดหน่อไม้อัดถุงครับ พอดี พอดีมัน หรือว่าแม่นกหิวข้าวบ่
เป็นหยัง
โลปากเลยมึง
เห็นพ่อดำเว้าก็เลยให้พ่อดำเว้าคนเดียว
ให้พ่อดำเว้าเพื่อ
พ่อดำคือหล่อแท้
กินข้าวกับแกงหน่อไม้ครับ ขนาดหน่วยแก่ก็ยังแซ่บ มันเข้ากันได้กับแกงหน่อไม้ กัดเป็นปุ่มเลย
ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มแมงวันหลายพี่น้องมื้อนี้ เข้ากับแกงหน่อไม้แซ่บที่สุดเลย
แซ่บล้านโลก
แม่นบ่พ่อดำ มีแต่หน่อใหญ่ๆ
เบิ่งเห็ดเฟือง
อ่อนๆ เนาะ
แซ่บๆ อีสานบ้านเฮาก็มีแต่แกงหน่อไม้ แกงหอยเนาะ
ดวงใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
ลืมบอกหน่อไม้สดครับ
บ่แม่นหน่อไม้เส้นบ่
ซื้อสด
พ่อดำ มันหลายแฮง พี่น้องเพิ่นว่า คือบ่กินมันเบิดแน่เพิ่นว่า แต่ละมื้อ
มันหลายครับ แกงมาหม้อใหญ่หนึ่งพุ้น
อิ่มแล้วก็คือพอเด้อค่ะพี่น้อง ฝืนไปถ้าท้องแตกตายมื้อไหนบ่ได้กินนะคะ
พี่น้องอิ่มบ่
อิ่ม
เบิ่ง เห็ดเฟืองแน่ ผักบวบแน่ หน่อไม้แน่ครับ คำนี้ เพื่อพี่น้อง FC สุขุสุคนครับ โอ้ มีฮอดลูกโดด
ว่าสิอยากเห็นหน่อไม้ เห็นเห็ด สะออนพี่น้อง
หอม หอมบักพริก มันยาบ่ค่อยได้ดอกแม่นก มันกินได้เรื่อยๆ นะครับ แกงหน่อไม้ก็มาใส่เครื่องมันหลายมันแซ่บเลยแม่นก
สดๆ แท้ๆ พี่น้อง บ่เบิดจักเทื่อ พ่อดำเผื่อแหน่เด้อ กินเผื่อแหน่ อิ่มแฮง
ซดน้ำเลยเผื่อ
เอาอีก คือสิหิวแฮงแท้เนาะมื้อนี้เนาะ คำบอกแล้วว่าแต่เฮาหิวแฮง เพิ่นก็แฮงหิวแฮง
ตั้งแต่กินแล้วครับ บ่ได้หยุดเลย <laughs> แซ่บครับ เพิ่งกินเทื่อ
บ่แม่นกินคู่มื้อบ่พ่อดำ
กรอบ เอา แซ่บๆ ครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งนาสีทองนำมึง โอ้ย เหลืองอำลามครับ ข้าวกำลังสิพอเกี่ยว สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ มื้อนี้ขอโทษขออภัยแมงวันจากหลายแหน่น้อย เพิ่นมานำผักขา หอมครับผักขายามนี้ เอา มื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ